ไปเป็น housekeeping กันค่ะ ก่อนอื่นแล้วก็มาถึงห้องก่อนมาสำรวจดูห้องต่างๆนานาโอ้ มีอะไรต้องเอาออกบ้าง อะไรต้องเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยก็แบบสำรวจแล้วก็จำไว้ในหัวว่าเราจะต้องเตรียมอะไรบ้าง หลังจากนั้นเราก็จะมา เอ่อ ถอด <laughs> พูดไม่ทัน เอ้า ถอด เอ่อ ผ้าต่างๆออก แล้วก็เอาเข้ามาใหม่ แล้วก็ปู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  ก็คือ เอ่อ การทำ housekeeping มันก็เป็นอะไรที่มันมีสเต็ปหลายอย่างเนาะ ห้องนึงเราก็ใช้เวลาประมาณแบบ ยี่สิบสามสิบ นาทีอยู่ ถ้ายิ่งห้องใหญ่ๆนะ ก็เราพยายามจะทำคลิปนี้ให้มันแบบสั้นๆ ให้มันแบบ เอ่อ เหลือแค่หนึ่งนาที แต่มันทำไม่ได้ เราย่อให้มันไวแล้วไวอีก ยังไงแบบ ถ้าเป็นหนึ่งนาทีคือมองไม่เห็นอะไรแน่เลย เวียนหัวมากๆ เพราะฉะนั้นเราก็จะเอาตัวอย่างแบบประมาณนี้ให้ดูก่อน ก็จะลงได้แค่บางแพลตฟอร์มสำหรับ เอ่อ ตัวอย่าง housekeeping แต่ถ้าใครอยากดูคลิปยาว เรามีคลิปยาวใน ยูทูป นะทุกคน กดไปดูใน ยูทูป ได้ เราจะพาไปทำแบบเรียวๆ ดูยาวๆ งงๆ โก๊ะๆ ไปกับเราเลยในคลิป